สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน Anime Vanguards นั่นเองนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปสักนานสำหรับแบบนี้นะครับ วันนี้ผมก็อยู่ในรหัสของ น้อง เอฟ ซี นะครับ ที่เขาส่งมาให้รีวิว เอเรนนะครับนะ ตัวใหม่ในอัปเดตนี้นั่นเองนะครับ คือน่าจะหาใน Legend Stage นะครับนะ เดี๋ยวผม จะพาไปดูในก็มีสองโลนะครับ ผมรีเล่นให้เลยแล้วกัน โอ้แจ๋วนะครับ เราได้มาเป็นบิวนะครับนะอ๋อเดี๋ยวเราดู stat ก่อนนะครับ stat นะครับก็ นี่นะครับ stat ก็จะ damage แปดพันเจ็ดร้อย สามสิบ นะครับ แล้วก็ cooldown ห้าวิ ก็ลดไอ้ด้วยบิวไปนะครับ ฟ้าผ่านั่นเองนะ ระยะ ยี่สิบสอง นะครับ ถือว่าระยะดีอยู่นะ cooldown ค่อนข้างเร็วนะครับนะ รหัสนี้ก็ตึงเปี้ยนะครับ มี Shadow Mo มี Saber Mo แล้วก็อันนี้นะครับ คังุยะนะครับ เดี๋ยวผมดูให้ก่อนว่าหาจากไหนนะ อ๋อนี่ครับ หาจากด่านที่สี่ เรเจนสเตทนะครับนะ จะมีเป็นเอเลนนะครับ โอกาสออก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ rate ค่อนข้างเยอะนะครับ แสดงว่าด่านค่อนข้างยากนะ โอเคแหละสำหรับอันนี้ก็นี่ก็จะเป็นของ Evo นะ ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปลงดูในด่านกันนะ โอเค อ่ามันเนี่ยนะครับ กดมาที่ sandbox นะครับ ไปด่านเอเลน กดเริ่มนะครับ โอเคนะครับ ก็เข้ามาใน map แล้วนะ เราก็จะกด add yen นะครับ เงินมานะ โอเค ด่านก็จะประมาณนี้นะครับนะ ในด่านธรรมดานะ เป็น เอ่อ ในมาเลนะ อันนี้ ที่เลเอเลนสู้กับไททันคอนสงครามนะ ก็ถ้าใครที่ดูมาก็น่าจะรู้นะครับ ก็เริ่มกันเลย ค่าวางนะครับ สาม อ่า ดูเลือดมันหน่อยนะ โอเค เลือดน้อยนะครับ ค่าวางนะครับ ก็คือ สามพันสองร้อย นะ ก็วางปึ๊บ นี่นะครับ เป็นการโจมตีนะครับ อ๋อ แสดงว่าวางปุ๊บก็แปลงร่างนะครับ เรามาอ่าน passive กันก่อนนะครับนะ passive คือเมื่อ unit เอ่อ อืม Whenever a new placement is unit จะอัปเกรดโอเค ก็คืออันแรกนะครับก็คือจะเปลี่ยนร่างนะ passive อันแรกคือเปลี่ยนร่างนะครับสองคือ Bringer the Bringer of Peace นะ Buff Giant Create อะไร อ๋อ สามารถ buff damage ได้นะครับ buff damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ เออเดี๋ยวนะ buff damage สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ buff ระยะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วิก็คือ สอง นาทีนะครับ หลังจาก สอง นาที buff เสร็จแล้วก็จะบวก damage เพิ่มอันนี้ แล้วก็จะหยุด buff นะครับสำหรับตัวที่เป็นไททันนะ ก็จะมีพวกไลเนอร์ และก็ซีกนะ ประมาณนั้น แล้วก็อันนี้จะเป็น whenever this unit plane doesn't damage apply damage stat มันจะเป็น skill ปะไม่รู้นะครับ อันนี้คือไม่ชัวร์นะ วางได้กี่ตัวกันนะครับ วางได้สามนะ วางปุ๊บก็จะแปลงร่างนะครับ อันนี้นะ ก็น่าจะเป็นตัว buff ด้วยนะครับสำหรับเอเลนฮะอ้าวทำไมขายไม่ได้วะอืมเหมือนผมจะขายเอเลนไม่ได้นะครับ เออโอเค งั้นก็ไม่เป็นไร เราจะไปกันอย่างเร็วๆนะครับ ขั้นแรกก็จะอัพเพิ่มเหมือนมีสี่ท่านะครับ ท่าแรกก็จะเป็นการพุ่งไปต่อยนะครับ นะ damage ก็ค่อนข้างดีนะครับ เงินค่าอัพทั้งหมดเหรอ เงินค่าอัพทั้งหมดนะครับ ใช้แสนเก้านะ โอ้โห เหมาะเหมาะโมนาดนะครับ เพราะว่าค่าอัพแพงนะ แพงพอๆกับไอเซนเลยนะครับ แพงพอๆกับไอเซนเลยนะ อันนี้เหมาะกับโมนาดนะครับนะ ค่าอัพค่อนข้างแพงนะครับ อันนี้ก็ท่าใหม่นะครับนะ จะเป็นการโจมตีแบบใหม่ คือการพุ่งไปกระอ๋อกระทืบเท้านะครับนะ ใส่ศัตรูนะครับ ก็จะโดน damage เป็นวงกลมนะครับ circle นะ ประมาณนั้น โอเค อัพขั้นที่เจ็ดนะครับ จะมีท่าใหม่เป็น Giant Martial Arc ก็คือเป็นการโจมตีของไททันใหม่นะครับ อัปเกรดไป ตีเป็นทรงกลวยนะครับนะ ระยะค่อนข้างไกลนะ damage เป็นธาตุเซเลชเอ้ยเป็นธาตุ cosmic นะครับนะอ่าอันนี้สามารถลบล้าง buff ได้นะสำหรับเอเลน ต่อไปนะครับ คือก็น่าจะเห็นเห็นแล้ว cooldown ก็ไม่เป๊ะเท่าไหร่ เพราะว่ามันมี buff นะครับนะ ก็นั่นแหละ unit ที่ออกมาเป็น เป็นไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ ผมดูไม่ถูก มีไททันกับหน่วยสำรวจนะ unit ในด่านนี้ ต่อไปนะครับ สองหมื่นห้าพัน นะ อุ้ย เป็น Full เอ โอ อี นะครับ เจ๋งครับ เจ๋ง อัพเป็น Full เอ โอ อี นะครับ พออัพเต็มแล้วจะมี skill มานะครับนะ เป็น Lumbing นะ cooldown สิบ นาทีนะ เมื่อ เออไม่เลย จะทำ damage ยี่สิบ ล้าน บวก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี กับ unit ทั้งหมดที่อยู่ในระยะนะครับ จะเป็นพลังของ เอ่อ Giant Queen ก็คือ ราชินีไททัน ไททันรุ่นแรกกันแหละนะ เมื่อ Max Upgrade Seek Giant นะครับ อ๋อ จะลบ unit หนึ่งตัว แสดงว่าอันนี้นะครับ สามารถใช้กับ Zeke นะครับ สงสัยเอเลนน่าจะต้องเล่นซุกคู่กับ Zeke นะ เป็นตัว full นะครับ ที่ทำ damage สามฮิตนะ ทุบหนึ่งทีนะครับ damage แล้วก็ทุบสองที อ๋อ สองฮิต หนึ่ง สอง เออ เป็น damage สองฮิตนะครับ แล้วเรามาดู Rubbing Water กันดีกว่า ไม่ใช่เลย Rubbing นะ พระสุธากับปนาถนะครับ กดเลย อ๋อ ผม get ละ คือ skill จะต้องใช้กับ อ่า ยูมีนะครับ ต้องมียูมี แล้วก็มีซีกด้วยนะ ถึงจะใช้ skill ได้นะครับ เงื่อนไขค่อนข้างเยอะนะ ตัวนี้ ก็ผมไม่มีนะครับ ก็น่าจะรีวิวประมาณนี้สำหรับอันนี้ คือแล้วก็ถ้ามีอะไรก็สอบถามได้นะครับ หรือว่าก็ถ้าอยากข้อมูลแน่นกว่านี้ก็มีช่องที่เขาทำละเอียดกว่านี้อยู่นะ ที่แบบเขาเอามา combo กันนี้สำหรับผมก็น่าจะประมาณนี้นะครับนะ อันนี้ก็คากุยะก็วางปิด damage ไปแล้วกันนะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ see you again นะครับ <laughs> ไม่ครับ see you ครับ